หน้าผู้สาวคำนางพอแต่เลี้ยวเห็นหน้าสาวลำวงยิ้มใส่ยิ้มใส่
เพิ่นมาก็บ่ได้ว่าที่เด้
มักได้ใจปวดเจ้าเจ้า
นี่ใส่แล้วเนาะ
แต่หลายแถวเราใส่รถครับครับครับ
เดี๋ยวแล้ว
สีมันก็ได้เป็นได คักบ่ พี่ลูกกด ผมว่าผมซื้อผักก็ได้
เห็นเรื่องจานเม็ดบ่วะ
โอ้ โอ้นี่ได้รถเพิ่นก็ได้ไปได้
เอออยู่ในถุงไหมเห็นในถุงใช่ไหมต้นหอม ปลาก็บ่เข้มโอ้มันเข้ากันอยู่ มันบ่พอเด้อน้ำปลานี่
นะ เห็นบ่
เออ
ใส่อีกก็ได้
โอ้ย
ใส่เหมือนกันน่ะ
บ่พอดอก
จังเอาน้ำมาจัดต้มซุปใส่หน่อย
เออโอ้เบิดแล้ว
มัดกับมัดมัดกับมัดนั่นล่ะ
ก็ขวดแดกไปแล้ว
นี่เด้อาจารย์ซอยให้แหน่เห็นว่าก็เด้
เดี๋ยวบ่ได้ซอย ชิมนี่มือซื้อ ชิมเจียวมือซื้อมันเป็นยังไงสันเดีย เขากินได้บ่หาเออ อื้อหือ มันจงๆวะ เป็นสิบ่
เป็นได
เสียบ
แซ่บเป็นบ่
ต้องเห็นเราใส่เรา มาไกลบ่ว่า
บ่ไกลดอกของที่สองไกลกว่านี้เด้ผมว่า
บ่นี่ไกลอยู่
เห็นบ่ ว่าบ่ไกลเด้
มันล้มหลายวะ สิบล้อมหลาย
งั้นแล้วไปเรียนศิลป์นะบ่เรียนศิลป์
เดี๋ยว
เออ คักบ่ คักเท่านั้น
อิ่มแล้ว
เอาตับนะหันให้แน่
ฮะเอา
ตับนะโอ้ยตาย จะตับนี่สิมาหลายกว่าบาทนิดนึงนะ
ของบ่กินตับเนื้อ <laughs> มัน
บ่ไหวพะนะ60กว่าบาท ดิปลาออกอยู่บ่
แหม
อื้อนะ
แต่ชีเดียแต่ว่าโอ้ย เออกินอยู่บ่นี่ กินนี่ติ
โอ้ย กินแล้วเนาะบ่กินแต่ของมัก
โอ้ย ของกินบ่ได้
เบิ่งก็เด้ฉบาก็เด้
มันหวานเลยนะ
อื้อมันหวานนี่ล่ะ
มาแม่คิว ฮะ
เลย
กูมั่วบ่ คนคือเที่ยวหลายสมบัติ
มันเป็นบ้านคือยังว่าซอยเด็กยังว่าซอยเถอะเถอะซอย
เข้าบ้านเดียวเนี่ย
แม่น
กูรู้ว่าทงหน้าสิ
บอกว่ามันทางแบบของเพิ่นใกล้นะอาจารย์ต้อมคือเขาทางแบบไปนะเลย
ผู้สาวที่เรียนงานไปไหม
โอ้ยบวชหีแล้ว นี่บวชหีตลอดเลยดิ บวชหีแล้ว
20 บาทพอซื้อตายหาบักแตง
ซื้อน้ำได้3 รอบแล้วเดี๋ยวมันฝน
เอาไปหยุมใส่ หยุมเลยจัดเลย ครับพี่น้อง
คืออะไรซ่อน
ซอยจุบ่มีซอกมี บ่พกส่วนงวดนี้บ่ ซอยจุเนาะผู้ใดว่ากินซอยจุใส่ส่วน
เอาไป
เอ้ย
เอา
เดี๋ยวแต่เอาไปอีก มันบ่พอหรอกครับมันน่ะ
เอาไปอีกให้มีคนกินน้ำ โอ้
เชฟครับเป็นทั้งสร้างพะเนียดเป็นทั้งพ่อครัวมื้อนี้ อาศัยเสียเม็ดบ่ได้มื้อนี้
เชฟผมก็เสียครับ
เออ
ถ้าบ่เสียบ่คิดตังค์
เออ
เชฟผมก็เสีย
นี่สำหรับผู้กินสุกพี่น้อง เออ
มันก็หลายไปนี่ตัว
โอ้ยก็ว่าบ่มีผู้ใดเด้อก็ว่าเขากินน้ำเจ้าหมดนี่แหละอาจารย์ต้อม
นั่นแหละ
เบิ่งอาการแล้ว
เรียนเอาซ่อนมาตากออกมาบ่ได้ลืม
บ่มีซ้อน
เอา ไม่บาทเนี่ย
มาบ่ได้ซ้อนมา ลิ้นหมออย่างเดียวเลย
เกียบไปเกียบ
เออ
ติดไว้เขาเนี่ยหันได้ด้วยนั่น
มันห่วงต้นเนี่ยหน้าบ้านเห็นไหม กิ่งวิ่งออกมานี่กิ่ง
ไปพาดด้วยหัวสีม่วง
มีเกียร์บ่นี่
ฮะ
เกียร์มีบ่
เกียร์ นี่มันมีเหรอ
ต้องมาใส่นี่หน่อย
หัวสีม่วงเลย
ก็สิเข้มจังหน่อย
เกียร์นี่ก็ใส่มาแล้ว
โอ้
บ่ได้ถุงหมดเงินนั่นบ่ได้หัวใส่มามันเจ้า
มันลวกใส่หน่อยโอ้ย มันคือสั่นบ่ สงสัยมันบ่ได้เกียร์
สงสัยเห็นบ่ได้แก้ผ้าวะ
ใบไม้มาตาก
เสร็จแล้วใบไม้น่ะ
มือหยุมมาโลดเลี้ยงกูห่อนมาอยู่แม่นบ่
เอาผ้ามาจุ่มบ่ได้แล้วปั้นเอา
คือมาสอนมาวะอาจารย์
มาลงวะเย้ย เต็มตีนเลย
บ่เข้าดอก
เปลี่ยนพวกเขาเนี่ยเต็มตีนหรอ มันสิว่าพวกเขา
เอาน้ำบ่อาจารย์นี่นั่นเลยเทเอาเลยให้อาจารย์ต้อมวางอาจารย์ต้อมเจ้าบ่นั่นเลยเราก็ปิดเลยเตาแก๊สเลยเราก็ยินเอา
บ่ให้คนเท่ยากบ่งอคนบ่นั่น คนหนึ่ง
เอาไว้
ปะโถซ้ำเจียวน้ำใส่นี่สิปะโถนี่ไง แอ้เถอะไข่นี่ไข่โอ้น้ำบ่ทันเลยอยู่มันยาคม ตัวเลย เกลียดคนก็คุยเจ้าของเด้
แหมมึงเขาภูมิเขาป้ายกันวันนี้ตายตายตายเส้นไม่ค่อยอะ
คนก็คุยเจ้าของเถอะ
เป็นยังไงนะ
เดี๋ยว
แก้วอะ
ไปเฝ้าคักเขาเนี่ยสิ
มาพี่น้องมากินซอยจุน้ำกันพี่น้อง ไม้สามโคก
หาจิเขากินน้ำจึงเนาะ บ่ได้เจียน้ำหมูมันอยู่บ่เป็น
นิ่งขี้แหละคนน่ะบ่ได้บ่แม่นเว้าติดโทรศัพท์เด้เนี่ยคนน่ะเนี่ย
รีบโทรศัพท์เจ้าเนี่ย
เออ
มาเด้อหาคุยกับกิ๊กก่อนเด้อ
กินอิ่มอกอิ่มใจอยู่หั่น มาพี่น้องกินข้าวกินน้ำเจ้าไทยดอกเอาน้ำไม่ข่อยนะยานต้อมเอาแล้วก็เด้ กินได้ล้างมือ
ทุกคน
เจ็ดเมตรมากินข้าวเด้อ เออเอาเลยห่วย ตายว่าเป็นหัน
พวกจำเราไม่กินหมูหรอก
ตาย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 
กินมือดีเลย โอ้ยไงเนาะ มาลูกมาหลานจะไม่กินกันรถ นี่แหละมันที่เต็มหาเต็มเด้อผู้อื่นบ่ได้ก็แล้วหัวมัน
พี่น้อง กินข้าวกินน้ำ ผู้ใดแค่ลูกไทยให้เด้อใจแล้ว
ย่านแต่บ่ได้เตรียมเท่านั้น
เตรียมบ่ใหญ่ออกเนี่ยอีผมใจแล้วเหมือนบ่โทรศัพท์ไปนะชาติแต่มีนะชาติแต่มีเด้อ มีอย่างเงี้ย
ก็จะมีได้ด้วย
อืม
ดู
ฮะ
มีหน่อยมีหน่อยมันยากเลย
การ
จะบอกให้ เคยมีมาแล้วอย่างแบบนี้
มีก็มีไก่มีในโรงงานของที่ปัญหาอาจารย์มันหนักนั่นแหละครับ มันขักอ่ะ
พูดไม่หากินบ่เป็น รักเขาที่เราจะของขายเนาะน้องเถอะ
แม่ก็เหรอ
โดนละมึง หัวแตกอ่ะ รักของเราเจ้าของเด้อ
กลัวที่ไหน ย่านบ่เฮ็ดดอก
บ่พอสามมือหรอกสมมุติ
ฮะ
บ่สามมือ
สองมือมือที่สองเก็บเกม
เมียนั่นตอนนี้เมียตอนสงสัยแล้วฮะ
เสียงคุณฟังห่วยคุณ
โอ้เป็นตัวขันจะสมัครปลาวนอยู่
จากไหนชิ้นไปพามา คือที่เปล่าเนาะ
มันเอามาไปเอาหมดเลยมั้งคือเป็นยังไงมันพามึง มาเราก็มูไป
เป็ดที่อะไรแล้ว
เห็นบ่เห็นบ่
เขาแล้ววะเขาอีอ่ะ
โอ้ยแต่ตัวนั้นแหละ เรียก
ผมอ่านไปแล้วอาจารย์จำไปก่อนวะ
โอ้แต่งพเนียดอยู่หันไปยัง
ต้องถอดค้อนเนาะต้องใส่ค้อนใหม่เนาะ
บ่ได้ดอก
เป็นไงฮะ สุกก็มีไม่กล้ากินดีป่ะ โดดความบักแกงมันมาต้มเนาะมันกินดิบดิ อ๋อจะจอดรถไหนคนกินข้าวตากแดดบ่
ยัก
จอดรถบ่เบิ่งเด้โอ้ตาย
อยู่ไหมล่ะ
บ่
จะละ
ทำตายยากเลย
เรียบร้อย
สั่งมันเนาะ
ดูแล้วดูแล้ว
มันลงมาข้างล่างแล้วมันเรียบร้อย
ไม่อยู่งานพี่ตัวนึง ให้ลงเอียงทั้งเนี่ย
โอ้คักคัก
มันลงมาปีแล้ว
แล้วเขา
ใหญ่ให้ คักปะ ข่อยเข้าไปเบิ่งมือข่อยปันเลยขี้ต้มมา
หันมานก มันแล้วเขาเมียนเลยเดียว
เนี่ย
มาอาจารย์ต้อมมาอยู่บอกเลยว่า
ไปจัดเป็นอีกแล้วแล้วเขาอีกแล้ว
มันไม่อยู่หันน่ะบอกเลยว่าอยู่สองคนน่ะเรียบร้อยเดี๋ยวมาลาบได้กินมื้อแลงเนี่ย
นกเขาเอาเลย
เฮ้ยของกู
นกเอียงเอาอยู่ต้นตาลน่ะ มันดำเนาะ
หนังนั่นก็ม้าคุณนะ
ก็มา
อย่างบุ
แล้วพูดออกของบ่ มันพูดแล้ว
เอามันกล้าซักสาวกู
เอามาดู
ลองเบิ่ง
มันเป็นไหนซอยนี่
อ่างออกนี่
เอาตอนลงก็ได้ขึ้นมันแล้วคนใหญ่กัน
บ่เป็นจะมีคนแม่งอะไร มองนั่นคือกัน มองยานโอ้ ดี บ่ายหี มือติบ่อาวิ เจ้าบ่ได้บายหิมะมาเท่านี้ นี่บ่นี่นี่ก็ติดนั่นเฮ้ยบายหิมะนี่ นี่มันปุ้ยนี่ บายคือบ่ได้ซึ่ง
โอ้ใบซื้อบ่ได้เอาใบซื้อเลยใบซื้อเพิ่งแห้งแล้ว
มันติดดี
นั่นเหรอ
แล้วมันเลยจกเลย บ่ติดดี
ใบซื้อติดเลยบ่
เขาว่า
กูคนอะไรมั้ง
คนงานไก่ตื่นเลยเนาะ
ขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปเหยียบไปเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวหมด
ขึ้นอีก
จะไปกินดิบเดียว
ฮะ
เจ้า
รถดีเขาซื้อไปหา
นี่มันเป็นเว้ย
หน้าตาผู้เป็นระบบกินดิบกินดิบบ่เด้หน้าตาผู้ว่ากินเลยเออ
โอ้ ดิบก็ดิบเป็นบางอย่างซะนะ นี่ดิบมาทุกอย่างเลยเว้ย มันอาจารย์นี่
ไว้ต้มแกงกิน ไว้ต้มแกงยันมูมากินน้ำ
ต้นแม่งอะ โอ้สุดดี
นกกระมิดไปจานนี้
มิดแล้วพูดแล้วเขา เมียนเอาแล้ว
ถ่ายรูปแล้วคำตัวเลย
มีหมดบ่ล่ะ
จากว่า
ต้นคูณมันมีหมดดิ
ใช่ไหม
เจ๊โบ
ของผมนี่แหละ แต่ตัวสัตว์ปูดมาตายมาหลายตัวด้วยเนี่ย
หุ่นโยนโกโก้อยู่บักแห้งแหบมึงเอ้ย
คุณคู่หมดแดงดิ
เอาละ กูยังกูเลย
ของเขาหน่อยขาแม่ หาคนของคนเดี๋ยวว่าเหมือน ไม่ให้เยก
คนหลายเลย ไป
ขวกแล้วมียังมีของว่าขวกมาเบิ่งกันเลยมีของหวานปะ มีบักทั่วปะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าน่าชั่วโมงนี้ เดี๋ยวได้บักแตงละ
มีหัวมา
แล้วอีเขาได้อยากจะยิงใส่เล่นบ่จะ
เขาอีหลีตัวใหม่เนี่ย บ่เหยียบเนาะเออ นี่แหละคนสิบ่ได้เฮ็ดไหนก็บ่ได้กันจัง เขาสิได้อยู่กับนกเจ้า นอนอยู่ก็ได้
เฮ็ดจังไดก็ได้แล้วคุยทางแตงแล้วเนาะไอ้บัวได้แตงเนาะ
ได้สองอันนะ
เอาสองกันสิ
สองอันนะ
บ่อยากคุยสิเนาะบ่
สามคนต้องขอชาวบ้านแหละ
เออ
เอาตัวสองก็ได้ยิงเลย
เอ้า
ก็ว่างหันเด้
เอาบ่เห็นเดี๋ยวนี้ค่ะเอาโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ ว่ามันใส่อยู่อันเสาอัน
เล่นน้ำกันอยู่
อันแม่เสาอันนี้อันโทรศัพท์แม่เสาใส่แม่สูงครับ
โอ้อันนี้สูงๆอ่ะนะ
เออ
โอ้ยตอนนั้นข่อยค่ายเบิ่งนกข่อยอยู่เนาะ
โอ้ยแม่นบ่
สายมาสองใช่ว่าอะไรอันนี้ก็เย่
นั่นก็นึกว่าเรียบร้อยแล้วตบมือแป๊ะ
เออ
ก็มา
เสือตัวนี้
เอามาเนียนกับนกม้าน่ะ
ยันอุ้มใหม่เนาะของก็บ่
ตัวของเขานั่น
บ่มันบ่ได้ของนกมันสิเหยียบมันสิเหยียบไปนะนกมันโล่งเนี่ยเพิ่นเฮ็ดโล่งเนี่ยกันของนั้นมันต้องตีบ่ลง
ตัวของเขานั่น
บ่ดีบ่
ดูปะเนี่ยบักครั้งนี้ตัวสองเลย
อันนี้เป็น
ขนาดเป็นชั้นขนาดเป็นชั้นหักปั๊บ
แค่คู่ก็ได้มาบ่แห้ง
รู้แล้ว
แค่คู่สองเที่ยวแล้วพ่อ
ขนาดแม่นสองทางวางที่นะแล้วจัด ขนาดสองทางเอายังโดดหน้าโดดหลัง ไม่อยากเข่าเนาะ
ซื้อขึ้น200มั้ง
ฮะ
ซื้อขึ้น200
เฮ้ยเอาแม่ซ้ำทุนละ2,000น่ะ
เอาเดี๋ยว200มั้งซื้อขึ้นนี่แหละ
ซ้ำทุนละจ่ายไป2,000มันเนาะตีจ่ายไป1,500ตีได้500เนาะ
ตัวเมียเนาะ
ตัวเมีย
ตัวเมีย2,000ตัวอีก กูหยิบตัวซอยกูเลย กูถือศีลหาอยู่ กูเลยบ่ปาก
ก็บ่ปาก
บ่ปากเลยเนาะถือศีลหาเนาะ บ่ได้เนาะ
ดึงเงินมาให้1,500เอาทีก็500เด้ออื้อมันไม่ยากครับมัน ศีลหา
ถือศีลหาเนาะ
ตัวไปไหน
คนอยู่ดีๆก็สินี่ว่าเป็นน้ำ
แต่นี่ตัวเทียนใบของเขาน่ะ
ไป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 ตัว
โอ้กินอยู่กาแฟเนี่ยอัน
มันได้กินดิว่าอยู่นี่
โอ้ยแม่นเอ้ยของกินแก้วแรกก็ของเขาหรือก็ผู้เดียวเลยหมดสิหมดเลยแม่นเนาะ
กินมันก็บอกกันเด้อมันสิเฮียแล้วมันตั้งบ่เที่ยงไม่หลุดตกเคียงเห็นบ่น่ะ บ่
ฮะ
ทั้งตกเคียงทั้ง เออเรียนกัน ถ้าบ่ไปก็บอกสิซอย รับได้เบิดทั้ง
บ่ได้กินมายันเลยเฮ็ดเล่นอยู่
ว่ามัน สิได้เนียงกิน
แม่เห็นมันจะมีกินอายุหลายแล้ว ในได้มีเอ้ย
เรียนเอาห้องดิ
ยันห้องเนี่ย
เรียนอะไรเศร้าเขียนบอกมาแม่พ่อใหญ่พ่อใหญ่มาแม่หนียี่นี่
มันเดียว โอ้ยยอมแล้วแหละบ่เอาแล้ว
เอาไหม
ก่อนแม่
คนเดียว
หือ เขาเหมือนเผื่อผู้เดียวทำอาจารย์ทุนเนี่ย
กินกันเถียแล้วนี่มันล่ำเบิดเลยกินยากเลย <laughs> มันบ่ได้เหี่ยไปจักหน่อยนี่ <laughs> ทั้งนี้บ่เหี่ยอีกเทื่อดิ มือซ่าอยากกินกาแฟบ่วะ
บ่ลิ้นด้วยลิ้นเอาเองวะจังถือใจมักขึ้นไหน
พอ เออนั่นแหละกินเท่านั้นนะบ่อยากกินอะไร เอาละ
กินไรเว้ยดีดมากแรงยากอีก
โอ้ มีสมบัติอีหยังบ่ได้กิน อยู่บ้าน รับตื่น7 โมงเขาบ่อยากฮู้เมีย
มันอยากเนี้ยใช้แนวอยู่แล้วอยากคนอื่นพี่
เป็นยากหมดนี่แล้ว
เอาจังไหน บ่เหลียโดดจอม จะติงจะติงจะติง
โดน ไม่รอดแบบนี้
เรียบร้อย เอา บอกอาจารย์เนี่ยเบิกแล้วไปกันเบิกแล้วไปกัน
นั่นใช่อาจารย์ทูน
หืม
ใช่อาจารย์ทูนไหม
ใช่
ไม่เอาไง
เบิกไปกัน
ดูบ่ทันดอก บ่เหลียวเบิ่งเฮาทำได้นี่
โอ้ย
เอามาแล้วเอามาแล้ว ออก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 
ไม่ออกไม่ออก
อะไรอะ
อะไรอะ
อะไรกัน
ปึ๊บ
ขึ้นกระโจมเว้ย
โอ้ขึ้นกระจม
เดี๋ยวไว้โดดลงค้อน
บัดนี้ละบัดนี้ละ
ปั๊บ สายสูงเลย
โอ้สายสูง
อะไร
อยู่ข้างในเลยนี่
เข้าอะไรกัน เข้าอะไรกัน
นกกำลังเขานกกำลังเขา รุ่นนกนี่แหละ
ต่อเขาไฟ
มันมาจากไสวุ
เอาทางไหนก็มีอยู่ด้วยล่ะเอา
มีหมายบ่ทางไหนหมายเด็ดบ่ เออ
ปลาสิเหรอ สนุก
มีนก
ขึ้นกระโจมไปงั้น
ไปสายสูง
เสด็จนกนะ
<laughs> สายสูง
มันกินไปสายสูงแล้วหั่น โดดลงมารวด
โอ้ราคาก็ไม่พูน
แม่นบ่ มันไป4 โลนบ่
โอ้ย เออ
โอ้หันนะ บัดนี้ได้สิอยู่โดนเลยเด้บัดนี้
เป็นหยัง ก็ออก
บอนขึ้นกระจมแล้วก็ไปพุ่นเลย
อะไรงาม
ถ่ายคลิปอยู่นี่เอามาน้ำ เสียนเหยียดไปแล้วเสียนเหยียดพี่น้องเสียนเหยียดปล่อยบอกผมถิ่มกลางทางมือเนี่ย ไปอาลัด เสียนวิทย์จัด เสียนวิทย์ตัวไหนแต้มสองมั้งไหนแต้มสองแต้มสองครับมื้อนี้ก็สิสูสีกันละ ผมกับสองอาจารย์ทุนกับสองเสียนวิทย์กับสองครับพี่น้อง เสียนเม็ดไปแล้ว มีธุระด่วนสั่นว่า จัดแล้วครับ นกเป็นอะไรงามเลย มีหลายขี่ได้
นกงามเลย
มันวะ เดี๋ยวเบิ่งบับๆเถอะไปพุ่นเลยฮะ ฮะ เสร็จเรียบร้อยครับเสียนวิทย์จัดไปเต็มสอง ฮะ
งามบ่
เอาหมูจักอะ
หัวกลมดี
โอ้ยผมแม่งหักแตกเลย
กินน้ำอิ่มเถอะแล้วเพิ่นน่ะ
เออ
กินน้ำอิ่มเถอะแล้วกินน้ำอิ่มเถอะแล้ว กินน้ำอิ่มถึงกับหักแตกเจอพะเนียดสองทั้ง
โอ้ขอ รอดูดิ
เจอสองพะเนียดสองทั้งอาจารย์ทุนน่ะ
มันเป็นเรื่องกัน
อันนี้ผมเฮ็ดเอา
เออนี่แม่
เด้
อันนี้
คัน เด้ว่าอยู่ คันฝาดนี่สีขุ่นๆอยู่สิเด้อาศัยว่าอันว่าคันฝาดแต่เนี่ย เป็นเด้
ดีบ่สนุก
นับเบิ่งยิ่งดี สงสัยตอนนี้ก็บ่ายสองเลยพี่น้องหาอีกสองสามไม้ก็สิพากัน โกงอวย โกงอวยกลับแล้วบัดนี้
สาวคำนางพอแต่เลี้ยวเป็นหน้าสาวลำวงยิ้มไปยิ้มใส่นี่
เพิ่นมาก็บ่ได้ว่า
ได้ปวดเจ้า
เออจักแต้มเหรอที่แต้มซี่บ่น่ะ เออคักแต่ว่าแต้มซี่ ลูกน้องไปซี่เอ้ย ตื่น เออ แม่นเลี้ยงหมาคักเด็ดเลย เอาครับพี่น้องอาจารย์ทุนแต้มซี่แล้วเพิ่นน่ะถึงเต้นถึงฟ้อน มันมาจากไหนวะตัวนี้ไหม มันจะไปใส่หัวโค้งด้วยอาจารย์ อุ้ยหมองเสาโค้งนะ เออ สี่ใส่แนวเนาะ ไป เต็มซีเพิ่นเต็มซีได้แต่ดื้อดึถึงดึถึงนี่แหละมือเนี่ย จานทุนครับผมแต้มซีครับหมานก็มูมือเนี่ย ผมได้สอง จานใหญ่ได้สี่ลูกน้องก็ได้สี่ <laughs> เอ๊ คัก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  จักเสียงไหนบุ ถิงดิ่งมาอีกแล้วตัวนี้ก็ได้
โอ้
โอ้หน้าตารอเถอะวะ
โอ้ยเบิดทัน
โอ้โอ้ยนกงามเนี่ยอาจารย์ สีออกจิ้วหัวผมนี่เลย
โอ้หลายสนับ
โอ้ย
ที่คิดเลยว่ะ
ที่จิบเลย
ขึ้นครับ
คักคักคัก
โอ้แข่งไงใจดีว่ะ
เอา ไปใส่ไข่ขึ้นในเรียนออกมา
โอ้สีงามอยู่จำได้บ่นี่
ฮะ
จำได้โอ้ข้ามเสีย
อาจารย์เอาไปใส่นี่ได้ป่ะเนี่ยอาจารย์เอาใส่แท่นตัวนี้
ข้าม
นักเอาบักสองกุกเนี่ยงามในตัวนี้นะนกนะ
โอ้งามงามงาม ใส่กรงกันนะวันไรไหมปัดโอ
ไล่ไหม้ มันทีแม่แต่ละปีเคยว่าแหลม
เจ้าบริยินเสียง
นี่แหละตามกุ๊ก
บ่เป็นหยัง
ว่าสามกุกกะลิ้วตัน
สามกูไปเก็บบ่
เดี๋ยว
ไล่คอไหมเท้าหลัก
โอ้ตัวใหญ่ครับ
เอาไปเลี้ยงบ่
เอาเราแข้ง
มาต้นกเขาเลยไม่ไปอัน
โอ้มันแข้งแตกมันดิ
มาต้นกเขาไปได้ห้านมานี่ไหม
เบิ่งดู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 
ป้าแข่งนะบักไงวะ
เฮ้
พี่น้อง
ยปล่อยเงี้ยเอา
มึงแข่งไหมก็เด้อ พูดว่ามันแข่งเป็ดเทป
หลุดมือกูซะละ
เอาถุงเอาไปใส่
โชว์แต่แข้ง
มีอยู่ถุงอาจารย์ต้อมมีอยู่
เออ
เอาไปใส่ของอาจารย์ต้อมมันมีอยู่ยังไม่อย่างของผม เดี๋ยวผมมือแรงเมาอีกลืมอีก
กูซะละ โอ้ ไม่ใช่ตัวนั้นแหละ
เนี่ย
มันอัน ปาก กูจูก็เลยบ่เอา
เบิ่งเลยคนหางนับคนหางเบิ่งกันจักเส้น
มันบ่เตรียม
หุ่นนก คุณต้นแหงมันให้ไปใส่มาใส่อยู่หุ่นน่ะ
นับเบิ่ง นี่อาจารย์เอาใส่นี่เด้อเนี่ย
ต้นแหงตัวนั้นน่ะ
เอาใส่นี่เสาเนี่ย
ใส่ก็ได้อีกเนี่ย
ของผมมันไม่ค่อยนั่นใส่เสาไฟ
งามงามตัวนี้นกนี่งาม จะผิดอย่างเดียวพี่น้องบ่ได้ยินเสียงเอาไปเลี้ยงก่อน
เป็นหยัง
เลี้ยงนกนี่บ่อาศัยเสียงอาศัยรูปร่างไว้ก่อนนะอยู่สองหม่องนี่แหละ
บ่มีกงใส่
ตัวตะไลคอขาว
เออ
หลายๆงาม
เอาพี่น้องมึงต่อไปครับปุ่นผมใส่ไปปุ่น
อ้าวไม่จับไป
จังสี่ก็เอิ้นว่าห่าน
อาจารย์นั่งอย่างอื่นว่าห้านมาดิ มึงต่อไปอาจารย์แนะนำหนามูแล้วซีแล้ว
เฮ้ย มากะมีบ่ได้ก็
ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงนี้ครับผม ขอบคุณครับสำหรับผู้ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยครับผม ผมนกเขาใหญ่สายคลองสวัสดีครับ